ก็ผลแบบ super regen พวกผล rainbow วิ่งไปหนึ่งทีตกน้ำอะไรประมาณนี้ โอ้โหมันเกินไปเสียใจแม่ง
ปรับปับปัมปรัมปัมปรัมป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 รัมปัม ติกะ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 ปะกะติกะปะติกะปะติกะปัม แล้ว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 มาแล้วมาแล้วโอ้งอยแล้ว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 แต่แต่แบบ <laughs> ทิ้งผล เฮ้ยผลไฟอะทิ้งไปเอ๊ะ ผลอะไรเนาะทุกคนนี่ ผลแห่งหัวใจ อุ้ยชายลังกา ขี่มังกรกับพร้อมหัวใจเธอ เออ เดี๋ยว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  รอรอดูลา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 ดูกันแล้วกันไว้ ดูซิจะมากันไหมเนาะ ยกพงักหัว ขอไอ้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 รีบมาเร็วเร็วรีบมารีบใจมารีบใจมาเร็วเร็ว รีบใจมาเลยรีบใจมาเลย แหมแฮชแท็กไอโดแต่มาช่องกูไอโค เออดี อยู่เซิร์ฟเก่ามันนั่นแหละ <laughs> ออกกันไปเลย ออกปุ๊บก็อยู่ในนี้ปั๊บ เออเฮ้ย ดีจังเลยไม่มีใครดูเรา สงสัยต้องปล่อยยาวๆไว้ก่อน รีบจอยมานะ ไม่จอยฉันกินจริงนะเว้ย เดี๋ยวรอมันปิดไลฟ์ก่อนนั่นแหละ ถึงทุกคนจะมาดู อ่าแล้วแล้วแล้ว ไม่มีใครเอาผลโอเป็ดจริงอ่ะ ดี ฉันกินเอง ฉันจะกินแล้วนะ กินแม่งอะไม่สนแล้วเฮ้อมังกรตาย มึงทดสอบ skill เลยอ่ะ โอ้มึงเล่นฟันเกินไอสัตว์ อ๋อฮะ เดี๋ยว